สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy สิบเก้า tarot วันนี้พลอยมาอ่านดวงความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็น ชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎพลอยแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหานะคะ คุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลยนะคะ เลือกที่ตรงกับคุณ เพราะว่าดวงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้สำหรับคนที่มีความรักดีอยู่แล้วให้ข้ามคลิปนี้ไปเลยค่ะ ไม่เหมาะกับคุณนะคะ เพราะว่าเรื่องราวพวกนี้สำหรับคนที่มีปัญหากำลังหาทางออกนะ เรื่องของการทะเลาะ เอ่อ มีความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ของเราสองคนอะไรเงี้ย ถ้าของคุณดีอยู่แล้วข้ามไปเลยค่ะนะ แล้วก็เรื่องราวพวกนี้สามารถสลับกันได้ตลอดเวลาด้วยเป็นไวเบอร์ซ่านะคะ อย่าเอาเรื่องราวพวกนี้ไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นจนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัวนะ อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเลยค่ะ พลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้ว แล้วก็นะคะ ใครที่แอดไลน์ไม่เป็นเข้าไปใต้คลิปเลยค่ะ กดลิงก์ได้เลยนะ ราคาค่าครู สามสิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่สิบห้า นาที ห้าร้อย บาทค่ะ อ่า แล้วก็นะคะ แล้วก็ เอ่อ ใครนะคะ อ่า เรื่องราวพวกนี้เนาะ เรื่องราวพวกนี้เป็นแนวโน้มในช่วงเดือนสิงหาคมไป อ่า ครึ่งเดือนหลังสิงหาคมก็คือวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะ มันเป็นแค่เรื่องราวโดยรวมค่ะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวอย่าลืมแอดไลน์มา แล้วใครนะคะที่ อยากเรียนอ่านไพ่กับพลอยนะ อยากเรียนอ่านไพ่กับพลอย พลอยสอนอยู่สองไพ่นะ ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลนะ ก็อยากเรียนนะ ก็แอดไลน์มาได้ ใครที่แบบเหมือนตกงานอยู่ อยากมีรายได้ อยากหารายได้โดยที่เราไม่ต้องออกไปไหนอยู่บ้านนะคะ ก็สามารถ เอ่อ มา เอ่อ สอบถามรายละเอียดกันได้ค่ะ ราคาการเรียนก็แตกต่างกันนะคะ ไพ่ออราเคิลกับไพ่ทาโร่นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปจะขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ใครที่ติดตามอยู่แล้วขอบคุณมากๆนะคะ โอเคค่ะ มาดูชาวกรกฎเนาะ ไพ่ความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ ขอเอ่อเรื่องราวในอดีตหน่อยค่ะ ขอไพ่เล่าเรื่องหน่อยนะ สี่ถ้วยงอนกันหรอ งอนกันหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกเข้ามา Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชคชะตากำหนดให้ปัญหามันถูกเกิดขึ้น มีคนรู้สึกว่าเหนื่อยนะ รู้สึกว่าเหนื่อยอยากถอยออกไปจากจุดนี้ ทั้งๆที่ยังรักกัน แต่มันเป็นความรักที่มันเหมือนไม่เท่ากันนะ มันเหมือนที่ไม่เท่ากันนะ มีเรื่องราวบางอย่างที่คุณไปรับรู้อะไรมา มีบางอย่างที่พวกคุณเกิดปัญหาขึ้น เหมือนคำพูดหรือการสื่อสารของใครบางคนที่มาทำให้เรารู้ว่า อาจจะไม่ใช่มีแค่เราสองคนนะ ความสัมพันธ์นี้มัน มีคนที่เป็นส่วนเกินเข้ามาแล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณทำดีนะมันไม่ค่อยได้ความดีสักเท่าไหร่นะรักจริงนะมันเป็นรักเหมือนที่รักนะแต่มันเป็นรักที่ไม่เท่ากันความมั่นคงของคนคนหนึ่งที่ยืนแล้วมอบถ้วยให้เต็มที่กับอีกคนหนึ่งยืนยังไม่มั่นเลยแล้วก็ถ้วยไม่ยอมยืดนะฉะนั้นมันมีความรู้สึกว่าเราทำไปเนี่ยนะเราทำไปเนี่ย เออเราได้อะไรตอบแทนนะทั้งๆที่เราพยายามยื่นความรักความสัมพันธ์ให้เขาอะเขากลับมันไม่ยอมรับในสิ่งนี้นะชะตากรรมหรอเออทำไมพยายามทำดีแล้วอะมันไม่ได้ดีนะมันเป็นกรรมของคุณหรือเปล่านะแล้วคุณก็ได้รับรู้ข่าวสารอะไรด้วยนะความสัมพันธ์ที่เป็นแปดไม้เนี่ยการสื่อสารมาของอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือเรื่องราวที่คุณไปรับรู้มาก็ได้นะคะมาดูกันต่อนะคะมาดูกันต่อชาวราศีกรกฎห้าใบค่ะขอไพ่ให้กับชาวราศีกรกฎห้าใบ ขอไพ่ให้กับชาวราศีกรกฎห้าใบค่ะ เก้าไม้เท้า หนึ่งดาบ เจ็ดเหรียญหกเหรียญนะความสัมพันธ์แบกกันไปแบบเหนื่อยๆเลยนะคะมาดูกันค่ะแล้วคู่กรณีนะคะ ชาวกรกฎเจ็ด โอ้ย <laughs> สะดุดแล้วนะเจ็ดถ้วยค่ะแล้วก็ The Magician นะคะไพ่ของคิงไม้นะคะ Devil ค่ะนะแล้วก็ The Chariot นะไพ่ของเอ่อ Devil ชาวราศีมังกรนะแล้วก็ The Chariot เป็นชาวกรกฎได้ไพ่เหรียญขึ้นมาก็เป็นมังกรพฤษภกันได้ด้วยนะคะโอเคค่ะมาดูกันนะไพ่ของเอ่อชาวกรกฎคุณรู้สึกว่าเรื่องราวพวกนี้คุณเหนื่อยนะคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างรู้สึกมากๆก็ได้นะมันเป็นอะไรที่อาจจะคบกันรู้จักกันหรือสานสัมพันธ์กันมาถึงเป็นครอบครัวแล้วก็ได้เนาะแบกกันมาแบบเหนื่อยๆแบกกันมาแบบทุกข์ๆแล้วรู้สึกว่าผูกพันกันนะแต่มันตัดกันไม่ได้นะมันตัดไม่ได้เพราะคุณเองก็ยังแบกเขาไว้นะคะปัญหาเกิดขึ้นเสมอในความคิดของคุณไพ่ของความคิดบอกว่ามีปัญหาตลอดเลยความรักความสัมพันธ์เนี่ยแต่คุณก็อดทนนะเพราะว่าคุณอดทนมากๆนะตั้งดาบสู้กับมันไม่ว่าเรื่องอะไรเห็นไหมแบกจนหลังโก่งแล้วก็ยังเจอปัญหาอีกแต่คุณสู้ไงคุณบอกว่าไม่ว่าอะไรเข้ามาตอนนี้ยังไงคุณก็ยังไม่ยอมตัดเรื่องนี้ออกไปนะมันอยากตัดแหละแต่มันทำยากนะมันอยากมันทำยากเพราะว่าอาจจะมีเรื่องราวหลายๆอย่างที่มันผูกมัดกันเช่นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างทั้งๆที่รู้อะแต่ก็อดทนเนี่ยเป็นคนที่สู้กับปัญหาแล้วก็มีความรับผิดชอบนะไม่ทิ้งอะไรสักอย่างนะแล้วบางทีนะ ช่วงนี้เป็นภาวะของจิตใต้สำนึกที่บอกว่าอ่ะขออยู่เงียบๆก่อนแล้วกันนะจิตใต้สำนึกแบบทั้งๆที่มันทุกข์นะขออยู่แบบเงียบๆก่อนแล้วกันนะแบบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองบางทีเราทำอะไรไปแล้วเหมือนคุณอาจจะไปพูดไปคุยไปอธิบายในสิ่งที่ควร พูดควรถามไปแล้วแต่เขาอาจจะยังไม่ตอบอะไรมาคุณก็เลยเลือกที่จะอยู่ในจุดของคุณแล้วก็เฝ้ามองเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาพลอยว่ามันน่าจะมีความสัมพันธ์ที่ถูกแบ่งออกไปนะแบ่งออกไปในที่นี้บอกว่าอะไรนะบอกว่านะความสัมพันธ์ของเรานะกลายเป็นว่ามันอาจจะมีคนอื่นที่แทรกเข้ามานี่คือไพ่อดีตของคุณนะไพ่อดีตของคุณคือการที่ถูกเอาความสัมพันธ์ของคุณไปแบ่งให้คนอื่นนะและการที่ไพ่แนวโน้มขึ้นมาก็บ่งบอกว่าพวกคุณอาจจะได้หันหน้ากลับมาพูดมาคุยกันมาตกลงกันนะแต่มองว่าตกลงในที่นี้ดูจากตัวตนมันก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะมีคำพูดอะไรที่จะได้พูดกันนะคะเรื่องของเราสามคนนะคะ ในเรื่องของสามคนบางทีมันจะไม่ใช่มือที่สามเสมอไปอาจจะเป็นครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งความสัมพันธ์ที่ครอบครัวเข้ามาข้องเกี่ยวนะคะครอบครอบครัวเข้ามาข้องเกี่ยวแล้วปัญหามันเกิดนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรทั้งนั้นถ้าคนสองคนตกลงกันกันได้มันจะดีแต่ถ้าดึงคนที่สามคนที่สี่เข้ามาปัญหามันเกิดคือเหมือนกับว่ามากคนมากความนะคะฉะนั้นถ้ามีความสัมพันธ์แบบนี้นะคุณเป็นครอบครัวกันก็ควรหันหน้าคุยกันสองคนนะคะควรควรจะเป็นแบบนั้นอย่าดึงบุคคลอื่นเข้ามาทีนี้มาดูไพ่ของชาวกรกฎนะชาวกรกฎได้ไพ่เจ็ดถ้วยนะตอนนี้เขาเองก็ ไม่ใช่ไพ่ของกรกฎสินะไพ่ของคู่กรณีค่ะไพ่ของคู่กรณีชาวราศีกรกฎนะแต่ว่าพลังงานเนาะพลังงานสลับกันได้นะคะอาจจะพูดแบบไอ้นี่ไปหน่อยนะอาจจะสลับกันได้เป็นใครก็ได้เนาะแล้วก็ให้พวกคุณเลือกดูเอาว่าใครเป็นคนที่ถูกกระทำใครเป็นคนกระทำแล้วกันเนาะชาวกรกฎค่ะ ไพ่ของเอ่อชาวคู่กรณีชาวราศีกรกฎได้ไพ่เจ็ดถ้วยตอนนี้เขาเองก็มีตัวเลือกนะฟุ้งไปหมดเลยความคิดความรู้สึกของเขานะไม่จับจุดอะไรสักอย่างไม่เลือกไม่ทำอะไรสักอย่างนะยังไอ้นู่นก็ดีไอ้นี่ก็ทำนะแล้วความสัมพันธ์ที่พลอยว่าเขาอะน่าจะเป็นคนที่มีตัวเลือกเข้ามาเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าอืมความสัมพันธ์อ่ะมันที่มันล่องลอยอยู่เนี่ยเพราะเขาไม่เลือกสักทีนะเขาเองก็เป็นอย่างนั้นนะเขาก็ยังไอ้นู่นก็ชอบไอ้นี่ก็ชอบนะและเขาเองอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันแล้วมัน มันดูไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะนะแล้วแต่ว่าเขายังเชื่อมั่นนะ เชื่อมั่นว่าตัวเขาอะนะตัวเขาอะเป็น The Magician ความคิดนะเขาเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเขาสามารถแก้ไขได้ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับเขาสักเท่าไหร่เลยนะเขาคงเชื่อมั่นตัวเองแล้วแล้วเขาคิดว่าเขาจะแก้ไขมันได้นะไพ่ของเขาจิตใต้สำนึกเห็นไหมยังคงนั่งอยู่ตรงนี้นะรู้แล้วแหละว่าของคุณเป็นคิงอ่าเป็นเก้า เป็นสิบไม้เท้านะ พูดผิดอยู่เรื่อยนะ เป็นสิบไม้เท้า แต่เขาเป็นคิงถือไม้ เขายังคงคิดว่าเขาเหนือกว่านะ เขายังควบคุมสถานการณ์ได้ มีพลังงานของ เอ่อ ฉันถือไว้ ฉันควบคุมได้ทุกอย่างนะ แล้วเดวิลเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเขาคนนั้นอาจจะมี เอ่อ คนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือไม่ว่าชาวกรกฎเข้าไปแทรก หรือ เอ่อ คนที่เข้ามาแทรก ฉะนั้นเขาบอกว่าคนคนนี้ทำให้มีบุคคลที่สามนะ คู่กรณีของชาวกรกฎเนี่ยทำให้มีบุคคลที่สาม ความสัมพันธ์มันซ้อนเห็นไหมนะ ไพ่อดีตทั้งคู่เลย คนนี้ไพ่อดีตเป็นหกถ้วย แบ่งความรักความสัมพันธ์ เดวิล เห็นไหม เดวิลบอกอะไร เดวิลบ่งบอกถึง ก็รักสามเศร้าเหมือนกันนะ ความรุ่มหลงแรงปรารถนา รักที่มันไม่ใช่เราสองคนนะ โซ่คล้องคอบ่วงคล้องคอกันไว้ ความสัมพันธ์ที่มันมีแรงปรารถนาเรื่องเซ็ก เรื่องสิบแปดบวกต่างๆนะ และแนวโน้มของเขาเห็นไหม เป็นไพ่ The Chariot ไม่อ่อนลงเลยค่ะ ไม่ว่าเขาเป็นคนผิดหรือคนอะไร คนคนนี้ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ค่อยอ่อนโยนค่ะ ตอนนี้คือถือตัวเองมีอีโก้กั้นกีดกัน เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างชาติต่างแดน แดนไกล หรือเป็นคนต่างที่ต่างถิ่น หรือทำงานด้านการเดินทางไปมาก็ได้ คนคนนี้มีอีโก้นะ พลังงานของความอยากเอาชนะ พลังงานของคนที่ แข็งอะค่ะ นักสู้อะเนาะ นักสู้อะค่ะ ก็จะแข็ง ฉะนั้นไพ่ของคุณทั้งคู่นะ คนหนึ่งจะได้ไพ่ของการหันหน้ามาพูดกันอีกคนนึงแข็งกระด้าง ถึงหันหน้ามาพูดกันคุณว่าคนนี้เขาจะยอมไหม คู่กรณีของชาวกรกฎเนี่ยเขาจะยอมอ่อนลงไหมนะ ฉะนั้นก็ยากนะ ถึงว่าจะให้หันกลับมาพูดกันนะคะ มาดูกันว่า นะคะความรู้สึกนึกคิดนะคะ ความรู้สึกนึกคิดของชาวกรกฎนะ คุณรู้สึกนึกคิดอะไรอยู่ หรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเขาคะ ขอดูหน่อยค่ะ อัศวินถือ ดาบแล้วก็สามเหรียญมาอีกแล้วเนาะไพ่แนวโน้ม คุณนะคะพลอยว่าคุณอยาก อารมณ์คุณร้อนตอนเนี้ย คุณอารมณ์ร้อน คุณแบบอยากจะพูดออกไปเลย อยากจะเรียกมาคุยกันนะ มาตกลงกัน เผื่อว่าทุกอย่างมันจะกลับมาดีขึ้นนะคะ คุณใจคุณนะแบบ อยากจะเคลียร์นะ อาจจะมีวันนัดที่จะเคลียร์กันแล้ว หรือตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวฉันน่ะจะต้องมาพูดมาคุยมาเคลียร์ แล้วทุกอย่างมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ หรือมองอีกแง่นึงนะ ชาวกรกฎคุณกำลังรู้สึกว่าคุณร้อนใจ อยากมาพูดกับคนเก่าของใครที่เข้ามา คุณอาจจะเป็นคนที่มีคนแทรกเข้ามา หรือเขาเป็นคนที่มีแทรกเข้ามา คนเก่าของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่แทรกเข้ามาคุณอาจจะอยากเคลียร์เรื่องนี้ก็ได้ หรือคุณอยากจะพูดคุยแล้วให้มันจบเรื่องนี้นะ พ้นผ่านมันไปสักทีนะคะ อารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ มาดูเขาล่ะคะ เขาคนนั้นรู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวกรกฎ หรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นคะ The Magician ไพ่ของคุณขึ้นมานะ เออไม่ว่าจะจบแค่ไหน ไม่ว่าจะพังไปขนาดไหน ทะเลาะกันแบบว่าตูมตามขนาดไหน จบโป๊ะได้เขาชาวกรกฎจับโป๊ะคุณได้ คู่กรณีของชาวกรกฎ ถูกจับได้ก็จริง แต่ชาวคู่กรณีบอกว่าแก้ไขได้ ทุกอย่างมันเป็นมาบ่อยแล้วก็ได้นะ มันอาจจะเกิดขึ้นบ่อยแล้วก็ได้นะ แล้วก็จะพยายามแก้ไขเรื่องนี้ เขาบอกว่าเขายังมั่นใจว่าเขาแก้ไขได้ แล้วก็ยังเชื่อว่าชาวกรกฎนะ หรือทุกคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้รักเขามากๆนะ ไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆ หรือความสัมพันธ์นี้มันเคลียร์กันได้อยู่แล้ว อาจจะมีเรื่องของลูก มีเรื่องของการเงินที่ยังต้องรับผิดชอบ อาจจะเป็นคู่กรณีนะ คนที่กระทำเรื่องนี้ยังต้อง support เรื่องนี้อยู่ อีกฝ่ายหนึ่งก็เลย ต้องยอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นบอกว่าไม่ว่าจะพังขนาดไหนอ่ะ แก้ไขได้ เขาบอกเขาบอกเขาแก้ไขได้นะ อารมณ์กับประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะ มาดูกันว่า อ่า ไพ่แนวโน้ม อ่า ลืมไพ่แนวโน้มนะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎในครึ่งเดือนหลัง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้างคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณชาว เอ่อ คู่กรณีกับชาวกรกฎที่มีปัญหากันอยู่ แนวโน้มในครึ่งเดือนหลังนะ จะเป็นยังไงบ้าง สองดาบนะ คาราคาซัง ถือกันไว้ มีเกณฑ์ทะเลาะกันอีกแล้วนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเหมือนไม่มีอะไรคืบหน้าให้พูดให้คุย ให้พยายามพูดพยายามคุยได้ เขาก็พยายามที่จะบ่ายเบี่ยงนะ พยายามที่จะบ่ายเบี่ยง ไม่เลือกไม่ตัดสินใจนะ คนที่คบซ้อนก็ยังคบซ้อนต่อไป ตัวคนที่กำลังลังเลว่าจะเอายังไงต่อไป ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ยังรู้สึกรักเขาอยู่นะ ยังรักเขาอยู่ อาจจะมีเรื่องของลูกจริงๆก็ได้เนาะ คุณยังคงต้องมีอะไรที่มัน มันแบกกันไปอยู่อย่างนี้ ถือกันไปอยู่อย่างนี้ ไม่ว่ารู้สึกว่าจะต้องทะเลาะแค่ไหน ทะเลาะกัน พูดคุยแล้วยังทะเลาะกันอยู่ ก็ยังคงต้องไปต่อนะ ทั้งจับกันไว้แน่นเลยนะ ฉะนั้นเมื่อกี้ขยายควีนถ้วยนะ ก็ยังเป็นไม้นะ ก็ยังต้องมีคนอื่นที่แทรกเข้ามาแล้วก็ยัง ยังไปกันแบบเหนื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะนะ เดี๋ยวถ้าไพ่บอกว่า ไพ่มันไม่ได้มีไพ่ที่ดีเลยอะ มันเป็นไพ่ที่รวมแล้วรู้สึก รักมากนะ รักมากจับไว้แน่นนะ อ่อนไหวกับอารมณ์มากๆในช่วงครึ่งเดือนหลัง ใครที่ถูกกระทำนะ คุณก็ระวังนะ ระวังว่า อาจจะ ด้วยความที่น้อยเนื้อต่ำใจ ด้วยความที่อารมณ์มันแบบเจอมาเยอะอะ มันเจ็บ ก็เลยอาจจะระเบิดออกมาอีกนะ ก็ระวังให้มากๆนะคะ ลดอารมณ์ ลดความรู้สึกของคุณให้ได้นะคะ มาดูกันค่ะว่า ถ้านะคะ ถ้าเขานะ ถ้าเขาบอกคุณได้หนึ่งประโยคนะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้หนึ่งประโยคนะคะ ชาวราศีกรกฎเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ พลังงานหน้าไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เลือกดูเอาเองเนาะว่าใครเป็นผู้ถูกกระทำใครเป็นคนกระทำนะคะ เขาบอกหนึ่งประโยค ปัญหาที่มันมันอึดอัดอยู่ในตอนนี้นะคะมันมันเหมือนกับว่าชะมีคนคนหนึ่งนะอาจจะเป็นคนที่ถูกกระทำนะสมมติว่าสมมติว่าอาจจะเป็นรู้สึกว่าถ้าคนที่คนที่ถูกกระทำอาจจะพูดว่าอะ ถ้า ถ้าไม่เคลียร์เรื่องนี้เราควรจะจบกันให้ถือว่าเราตายไปจากกันนะมันเป็นคำพูดที่มันผูกมัดอะผูกมัดแล้วคนที่พูดเนี่ยอาจจะเป็นชาวกรกฎนะที่ถูกกระทำแล้วก็พูดออกมาทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจนะเขาอยากจะแกะอันนี้ออกนะเขาอยากจะแกะคำพูดนี้ออกเพราะว่าอะไรมันบีบบังคับนะมันบีบบังคับเขาก็ทำไม่ได้นะเขารู้สึกว่าเอ่อปัญหาเนี้ยนะถ้าจะให้มันเคลียร์สดใสเลยอะนะ สดใสเลยอะ มันคงต้องยื้อกันอีกนานอ่ะเขาเองเขาก็อยากเคลียร์นะเคลียร์ในที่นี้คือเคลียร์ให้ทั้งสองฝ่ายหรือเขา balance ทั้งสองฝ่ายได้แบบสบายใจของเขาอ่ะเห็นไหมคะปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันคือการงัดข้อกันอยู่อย่างเงี้ยนะเขาทำไม่ได้นะถ้าคุณจะเรียกร้องขนาดนั้นอ่ะมันยิ่งทำให้เขาอึดอัดอ่ะมันกลายเป็นว่าต้องทะเลาะกันอยู่บ่อยๆอะค่ะเจอหน้ากันก็มีปัญหากันเจอหน้ากันก็มีปัญหากันนะบอกว่าถ้าเขาพูดได้ว่าทำอย่างเงี้ยทำให้เขาสบายใจได้ไหมเขาจะได้ไม่ต้องอึดอัดเวลาที่ต้องพูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกนะอยู่เฉยๆแล้วก็แล้วก็มันเหมือนคนที่แบบ เออพูดไปก็เห็นแก่ตัวเนาะอารมณ์ประมาณนั้นนะแล้วก็เป็นสามดาบด้วยนะเขารู้ถึงความเจ็บปวดเขารู้ถึงความเจ็บปวดของทุกคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แต่ว่า เขาเลือกที่จะอยากมีทั้งสองคนแล้วทำให้ตัวเขาเองอะลอยอยู่เหนือปัญหานะลอยอยู่เหนือปัญหานะคะเออนะถ้าถ้าบีบอะมันก็อึดอัดประมาณนี้ค่ะถ้าบีบแล้วอึดอัดมันกลายเป็นว่ามาคุยกันแล้วก็ทะเลาะกันถ้าเขาบอกคุณได้ว่าอย่าเพิ่งบีบได้ไหมนะอย่าเพิ่งบีบได้ไหมอย่าเพิ่งแบบเอาคำขาดมายื่นอะเพราะว่าอะไรเออถ้าทำไม่ได้เลิกกันไปจบกันไปเลยตัดสินมาเลยเลือกใครอะไรประมาณเนี้ยเขาบอกว่าเขาอึดอัดอะไรเงี้ยค่ะเออเอามาให้แน่ชัดสิจะทำยังไงอะไรเงี้ยบางทีมันกลายเป็นว่าเขาอาจจะพูดแรงออกมาแบบ มาปะทะเลยว่าเออเลิกก็เลิกสิอะไรเงี้ยก็ให้ระวังนะคะนี่คือสิ่งที่ถ้าเขาพูดได้หนึ่งประโยคเขาจะพูดกับคุณแบบนี้มาดูต่อค่ะ มาดูต่อว่าถ้าชาวกรกฎนะพูดได้หนึ่งประโยคชาวกรกฎอยากพูดอะไรนะคะ อืมความสัมพันธ์ที่มีกันมายาวนานเห็นไหมคะอยู่กันจนชำนาญแล้วอะนะเป็นเป็นเหมือน คนที่ชำนาญการขับเรือได้แล้วอะนะคะฉะนั้นอยู่กันมาจนแก่แล้วอะนะความสัมพันธ์นี้หรือคบกันมาตั้งนานแล้วอะจนเรารู้สึกว่านะเอ่อ มันอยู่ด้วยกันมาจนอายุเยอะแล้วหรือคบกันมายาวนานแล้วทำไมถึงทำอย่างนี้กับคนคนหนึ่งที่แทรกเข้ามาไปให้ความสำคัญแล้วกลายมาทำให้เราทะเลาะกันนะเออนะหรือมองอีกแง่หนึ่งเป็นคนที่แทรกเข้ามาเป็นคนที่แทรกเข้ามานะคะเป็นคนที่แทรกเข้ามาแต่ว่าแทรกเข้ามาได้มันก็เกิดปัญหาเนาะเกิดปัญหาเพราะว่าอะไรเขาก็ยังให้ความสำคัญกับกับอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะถ้าคนที่แทรกเข้ามาคุณก็ต้องรู้เนาะ ปัญหาก็คือเราเป็นมือที่สามหรือเอ่อคนที่มาก่อนก็รู้สึกได้ว่ามือที่สามเข้ามามีปัญหาฉะนั้นภาวะของของชาวกรกฎที่พูดเนี่ยถ้าเป็นคนที่มาก่อนก็จะพูดว่า อยู่กันมาตั้งนานอะทำไมกลายเป็นว่าไปหลงหรือไปทำอะไรโดยที่ทำให้ครอบครัวต้องมาขัดแย้งกันนะฮะเนาะมันขัดแย้งกันแล้วถ้าเป็นคนมือที่สามเข้ามาก็บอกว่า เออนะ ต้องสู้ขนาดไหนอะต้องพยายามขนาดไหนถึงจะได้แบบอยู่ด้วยกันนะความสัมพันธ์นี้มันถึงจะชัดเจนสักทีนะบางทีมันก็เป็นคนเก่าที่กลับกลับเข้ามาแล้วก็อยากมาได้ความชัดเจนนั่นเองนะคะโอเคค่ะมาดูนะขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำนะคะให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎคุณนะคะ เอ่อควรรู้ควรทราบความรักความสัมพันธ์นะสำหรับคนที่มีปัญหามีประเด็นกันอยู่ตอนตอนนี้ชาวราศีกรกฎควรรู้ควรทราบอะไรอีกไหมคะ กับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้นะ คิงถือดาบเขามีอีโก้มากๆนะเขามีอีโก้มากๆโอ้โหกลายเป็นเหมือนพลังงานของผู้ชายกับผู้ชายนะถ้าเอาตัวนี้ออกนะคะพวกคุณก็อาจจะหันหน้ามาตกลงกันได้แต่มันมีไพ่ของคนที่แทรกเข้ามาหนึ่งไม้คือการเริ่มต้นมันเหมือนมีอะไรที่เข้ามาขวางพวกคุณนะทำให้คุณเชื่อมกันไม่ได้สนิทนะทำให้พวกคุณมาคุยกันไม่ได้สนิทฉะนั้นไพ่บอกว่า มันเหมือนมีพลังงานของผู้ชายกับผู้ชายแล้วอะนะต่อแอนตี้กันต่อต้านกันนะแล้วก็ เหมือนคนที่เคยยอมคุณอาจจะคนที่ถูกกระทำเป็นควีนถ้วยควีนถ้วยคืออ่อนไหวอารมณ์อ่อนไหวแต่ตอนนี้เริ่มมารู้สึกว่า ไม่ได้ละยังถือกันไว้นะถือไว้ทุกมือเลยแต่ว่ามันมีพลังงานของการต้านกันละเหมือนจะแบบจะเข้าหากันแต่มันกลายเป็นเข้าหาแล้วก็ดันออกเข้าหาแล้วก็ดันออกอ่ะคืออารมณ์แบบ ต่างคนต่างทำอะไรไม่ได้ดั่งใจกันฉะนั้น ถ้ากรรม <laughs> เรื่องของกรรมเลย ถ้ากรรมมันไม่หมดอะพลอยว่ายังไงคุณก็ตัดกันไม่ได้ ฉะนั้นอยู่ยังไงล่ะ บางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เจอกับคุณนี่ คุณก็ไม่รู้หรอกพลอยเข้าใจนะพลอยเข้าใจแต่ว่าถ้าคุณต้องเข้าด้วยกันแล้วทะเลาะกันตลอด ทะเลาะกันตลอด มีปัญหาตลอด คุณจะเลือกแบบนั้นเหรอคะ คุณลองปล่อยวางดูบ้างนะ คนที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจ คุณก็ลดอ่าอคติลงบ้าง ใส่ใจเขาบ้าง เขาอยู่กับคุณเพราะเขารักคุณนะ อีกฝ่ายหนึ่งก็เริ่มที่จะแบบว่าเหมือนเราเจอปัญหามาเยอะ เราก็เริ่มแบบจะไม่ยอมแล้ว ฉะนั้นถ้าคุณลดลงบ้าง โดยที่ไม่แคร์ ไม่ใช่ไม่เอ่อลดความรัก ลดความแคร์ใส่ใจว่าเขาไปทำอะไร คุณเอ่อต้องมีภาระที่พ่วงกันเรื่องลูกเรื่องงานอะไรก็ช่าง ฉะนั้นคุณก็ทำหน้าที่ของคุณเมื่อวันใดที่กรรมมันหลุดอ่ะ มันจะไปในทิศทางที่ดีเองนะ อย่าไปเร่งหรืออย่าไปบีบว่านี่นะว่าต้องทำอย่างงู้น ถ้าเขาจะเลือก ถ้าเขาจะดี เขาไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกนะ ถ้าเขาเป็นคนที่จะดี เขาเป็นคนที่เอ่อ แล้วคนเราอะนะ คนเราอะมาเจอกันอะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ฉะนั้นทุกคนต้องมีเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกันมา ฉะนั้นปล่อยลงนะ คนอื่นจะเป็นยังไงก็ช่าง ถ้าคุณลดตัวคุณเองลงได้ คุณจะไม่ค่อยทุกข์ค่ะนะ คุณลดความรู้สึกของตัวเองได้ เขาจะไปไหนช่างเขา เรามีหน้าที่ทำนี่ทำนี่เราก็เอ่อมีหน้าที่ทำกับข้าวไม่กลับมา เราก็กินกินแล้วเราก็นอนไม่สนใจไปเลยค่ะ นั่นแหละนะ คุณจะได้ไม่ทุกข์นะ เพราะมันมีพลังงานของต่างคนต่างเริ่มจะมีอาวุธเพื่อฟาดฟันกันแล้วนะ ฟาดฟันกันแล้ว โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะ ชาวราศีกรกฎ ยังไงก็เป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะ อย่าไปคิดมากนะคะ ไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปค่ะ งดดราม่านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ